สวัสดีครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับวันนี้มาที่ รถไฟฟ้าสายสีม่วงนะครับ เตาปูนไปบางไผ่นะฮะ ก็ตอนนี้เวลาประมาณ 3 โมงเศษๆนะครับ สถานีนี้ถ้าข้อมูลที่เขาระบุไว้ประมาณ 3 โมงครึ่งนะครับ ก็จะเปิดสถานีให้ขึ้นนะฮะ นี้คนมารอกันเต็มเลยนะครับแล้วก็ ใส่ชุดสีม่วงกันมาด้วยนะฮะ ตอนนี้เจ้าหน้าที่เขากำลังรอ นะฮะ กำลังฟังรอสัญญาณอยู่นะฮะ ตรงนี้เนี่ยมันมีปัญหานิดนึงนะครับเพราะว่าตอนที่เขาวางแผนกัน ตอนแรกเนี่ย จะให้ทาง มันจะมีคืออยู่ขยักหนึ่งนะครับนะฮะแล้วก็เรื่องปัญหาการประมูลแล้วก็มีหน่วยงานราชการแห่งหนึ่งเนี่ย เขา เหมือนกับทักท้วงว่าไม่ให้ ทำลายเดียวนะครับแต่ตอนหลังเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นปัญหาว่ามันจะมีช่วงระหว่างจากเตาปูน ไปที่สถานีบางซื่อเนี่ยแค่ ประมาณจากตรงนี้เนี่ย ไม่ถึง2 กิโลนะครับผมตีว่าประมาณกิโลเดียว นะครับแล้วมันไม่มีรถต่อ งั้นจากนี่เนี่ยไป จากเตาปูนเนี่ยไป บางซื่อเนี่ยจะต้องใช้รถเวียน ซึ่งรถเวียนเนี่ยมันจะมี2แบบนะครับก็คือ1เป็นรถ เมนะครับเอามาเวียนแล้วก็ รถที่เป็นรถไฟนะจากสถานีบางซื่อเนี่ยจะไปรู้สึกจะไปที่สถานีบางซ่อนที่อยู่ด้านนู้น นะครับ นะ ก็เป็นความไม่สะดวกจากคอยที่นั่งรถไฟฟ้าใต้ดินแล้วจะต่อไปบางใหญ่เนี่ยจะต้องมา2ขยักนะฮะ นี่ครับ
ผู้โดยสารทุกท่านนะครับเดี๋ยว
เนี่ยเขาก็มีป้าย
ไปด้านบนแล้วนะครับ ก็มีของเรามีจำหน่ายบัตรและเหรียญนะครับสำหรับผู้ที่ซื้อบัตรเนี่ยก็ติดต่อได้ที่ห้องฝ่ายขายเลยนะครับสำหรับคนที่ต้องการซื้อเหรียญนะครับ ก็มีที่ตู้นะครับมีน้องพนักงานคอยแนะนำอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวสอบถามพนักงานที่ยืนได้นะครับ ไม่ต้อง รีบนะครับพี่
นี่ก็เจ้าหน้าที่ก็ประกาศครับ มีบัตรเหรียญ
10 นาทีนะครับเราจะเปิดสถานีแล้วนะครับพี่
อีก10 นาทีครับ
ตอนนี้นะครับทุกคนอยากขึ้นไปข้างบนนะครับผมจะบอกว่าไม่ต้องรีบนะครับพี่ขึ้นไปต้องไปอ่านกันเดี๋ยวเราก็ค่อยปล่อยนะครับทุกคนจะได้ กันเต็มที่นะครับใจเย็นๆขึ้นไปพี่ไปเป็นอันตรายครับพี่สถานีเนี่ยตั้งแต่ตอนนี้พี่เปิดยาวแล้วนะพี่ขึ้นไปเนี่ยไม่ได้ปิดนะไปเปิดทั้งวันนะครับเปิดจน4-5 ทุ่มตามเวลาที่เราระบุเลยนะครับพี่มัน 3 4
นี่ก็ถึง 4-5 ทุ่มนะฮะ นู่นนะครับรถเมล์เนี่ย รถเมล์ที่เชื่อมต่อกับบางซื่อเนี่ยจะมีเปิดบริการทุกวันตั้งแต่ 6 โมงเช้าถึงเที่ยงคืนนะครับ แต่ว่ารถไฟเนี่ยที่เชื่อมระหว่างสถานีบางซื่อไปบางซ่อนเนี่ยนะฮะจะวิ่งเฉพาะวันจันทร์ถึงวันเสาร์ นะครับชั่วโมงเร่งด่วนเท่านั้นตอนเช้า 6:30 ถึง 9:30 นะครับแล้วก็ตอนเย็น 4:00 นครึ่งถึง สองทุ่มครึ่งครับผม15 นาทีต่อขบวนนะฮะ ส่วนรถนะฮะ ช่วงเวลาปกติ8 นาทีคันหนึ่งแล้วก็รถเมล์ช่วงเวลาเร่งด่วน6 นาทีคันหนึ่งครับ นี่ครับคนเข้าคิวกันยาวเลยครับ นี่ครับประตูเปิดแล้ว ค่อยๆเคลื่อนขึ้นแล้วครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่พร้อมสลับโขงเขาก็ฟังสัญญาณ วิทยุ อยู่นะครับ อ้าว ลงมาครับยังไม่เปิดนะครับ ประตูเลื่อนกลับลงมาแล้ว เปิดให้แค่เจ้าหน้าที่เอาของลงมานะครับนึกว่าจะเปิดละ รอก่อนครับ
มีเราไปทีเดียวนะครับ เห็นน้องเสื้อขาวปล่อยมือขึ้นครับปล่อยมือขึ้นต่อ ยกมือขึ้นน้องเสื้อขาวจะปล่อยพวกนี้คู่แรกก่อนนะครับหนึ่งปุ๊บแล้วรอผมก่อนปุ๊บต่อไปไปปุ๊บนี้นะครับพอแบบนี้
เขาจะกันเป็น2กรุ๊ปนะฮะ กรุ๊ปแรกก่อนนะครับแล้วก็กรุ๊ปที่2เนี่ย รอทีหลังครับ
นะครับ
เปิดแล้วครับประตู ตอนนี้เวลา 15:24 น.นะครับ ของวันที่ 6 สิงหาครับ 2559 สถานีเตาปูนเปิดแล้วครับ นี่ครับกลุ่มแรกขึ้นไปแล้วครับ มีการจำกัดจำนวนนะครับ ความจริงผมว่าน่าจะเปิดตั้งแต่แรกนะฮะจะได้ไปทำบัตรกันเพราะว่า ทยอยกันไปนะ เพราะอย่างนี้พอมากักไว้ทีเดียวเนี่ยหลายร้อยคนเดี๋ยวต้องไปวุ่นกันตรงซื้อตั๋วอีก ถ้าให้ทยอยขึ้นไปตั้งแต่แรกนะครับก็ป่านนี้ทุกคนก็ได้ตั๋วกันหมดแล้วนะฮะแล้วก็ทยอยเข้าคิวขึ้นรถ นี่ครับคนกำลังทยอยขึ้นไปนะครับ มีวิ่งกันขึ้นไปด้วย
เดี๋ยวพี่เสิร์ฟด้านหน้ามาครับเอาเลยเอาพัดไปแจกพี่เขาก่อนอย่าเพิ่งขึ้นนะครับอย่าเพิ่งพี่ไม่ต้องก้าวตามพอครับพี่พอครับ เอาพัดไปแจกพี่เขาใจเย็นครับพวกนี้ใจเย็นนะครับเอาพัดไปแจกครับเอาพัดไปแจกให้พี่เขาใจเย็นก่อนให้พี่เขาใจเย็นก่อน เอาพัดลงไปแจกเลยครับ ได้พัดทุกคนครับเดี๋ยวน้องเดินแจกให้พี่ได้ทุกคน
มีแจกพัดด้วยนะครับ นะบริษัททางด่วนรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชน นะ มีเส้นทางด้วยนะครับ ตอนนี้มีความวุ่นวายเล็กน้อยนะครับเพราะว่า เหรียญหมดนะเหรียญที่ระลึกนะไม่ใช่ว่าเหรียญที่เป็นตั๋วโดยสารนะ แล้วก็หลายคนที่มานี่เขาอยากได้เหรียญที่ระลึกนะครับก็เขาบอกว่าหมดแล้วนะครับอันนี้คนเพิ่งไปกลุ่มแรกเนี่ยคนทางหลังเขาก็โวยกันนะครับว่าทำไมหมดเร็วจัง ให้ขึ้นแล้วครับ ก็มีทั้งแบบ ขึ้นนะครับแล้วก็ขึ้นบันไดเลื่อน คนหลายคนก็วิ่งขึ้นนะครับ นี่ครับก็มาห้องออกบัตร ก็ยังจัดไม่เรียบร้อยเท่าไหร่นะ
บัตรประจำที่ห้องบัตรประสานด้านนี้เลยครับด้านนี้ครับ
อันนี้เครื่องออกบัตร
แล้วก็มีเครื่องขายอยู่ด้านนู้นนะครับแต่มีเสียอยู่เครื่องหนึ่งนะฮะ นี่ครับ